สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทย หรือสสอค สสอค สวัสดิการของคนสหกรณ์เอื้ออาทรและห่วงใย
สวัสดีครับท่านสมาชิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทยที่เคารพทุกท่าน กระผมนายทวีสิทธิ์ฉิมแก้วกรรมการ และเหรัญญิกของสมาคมขณะเดียวกันผมก็ปฏิบัติหน้าที่กรรมการและเลขานุการของศูนย์ประสานงาน สมาคมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนนทบุรีจำกัดครับ วันนี้กระผมมีความยินดีที่จะขอแนะนำท่านสมาชิกของสมาคม เพื่อมาเล่าถึงประโยชน์การเข้าเป็นสมาชิกของสมาคมครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
คือวันนี้ผมอยากจะให้อาจารย์เนี่ยได้เล่าถึงสาเหตุและประโยชน์ที่อาจารย์ได้รับจากการ เป็นสมาชิกของสมาคมสสอคของเรานะครับ คือที่ผมทราบเนี่ยอาจารย์เป็นสมาชิกมานานแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ10 ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ปี54ค่ะ
แล้วอะไรเป็นเหตุจูงใจที่ทำให้อาจารย์สมัครเข้าเป็นสมาชิกสมาคมครับ
เพื่อความมั่นคงของทางด้านการเงินนะคะ เพราะว่าคุณครูก็มีภาระหนี้ที่กู้กับสหกรณ์
อืม
เพื่อให้ทายาทจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนในการใช้หนี้ของสหกรณ์
อืม
นะคะแล้วก็
อืม
แบบว่าการเข้ารวมของสมาชิกก็เป็นจำนวนเยอะ นะคะ ถือว่าเป็นแนวทางที่ว่าการเงินน่าจะมั่นคงค่ะ
อืม
มั่นใจมากค่ะ
อืมก็คือผมจับใจความสำคัญได้ว่าอาจารย์หมายถึงว่าการเข้าเป็นสมาคมเนี่ยหนึ่งทำให้อาจารย์ได้มีส่วนร่วมการช่วยเหลือเพื่อนครูแล้วกันเมื่อเขาเสียชีวิต
ใช่ ใช่ค่ะ
สองก็คือเพื่อความมั่นใจของอาจารย์เองว่าถ้าอาจารย์เป็นอะไรไปแล้ว ทายาทลูกหลานไม่เดือดร้อน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าจะมีเงิน ใช้หนี้
ใช่ค่ะ
ที่เราก่อร่างสร้างตัวกันมานะครับครูเราส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นหนี้และสุดท้ายก็คือ
ใช่ค่ะ
อาจารย์ก็จะได้ว่าไอ้ตัวนี้จะเป็นหลักประกันสำหรับการกู้เงินสหกรณ์อาจารย์ได้เป็น
ใช่ค่ะ
ครับ อาจารย์ครับแล้วอาจารย์ทราบไหมครับว่าปีนี้สมาคมมีการเรียกเก็บเงินเขาเรียกว่า เงินคงสภาพการเป็นสมาชิก ของสมาคม
ทราบค่ะ
ทราบจากไหนครับ
ทราบจากเอกสารของสหกรณ์ที่ส่งมาให้คุณครูนะคะ
สหกรณ์อะไรครับ
เป็น สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนนทบุรีนะคะส่งเอกสารมาให้ที่บ้านนะคะ ในการแจ้งยอดหนี้ในการยอด
อาจารย์ต้องชำระปีนี้เท่าไหร่ครับประธานโทษครับเขาแจ้งยอดมาเท่าไหร่ครับ
ปีนี้นะคะของครูไทยนะคะ 5,540 บาทค่ะ
โอเคครับอาจารย์ 5,540 เนี่ยอาจารย์ทราบไหมครับว่าประกอบด้วยตัวอะไรบ้าง
ก็
เป็นเงินสงเคราะห์ล่วงหน้า
มีเงิน ค่ะ 4,800
ครับ
แล้วก็เงินอะไรอ่ะ ค่าบำรุง40บาทแล้วก็ค่าสงเคราะห์ล่วงหน้าอีก700บาทค่ะ
ไม่พอจ่ายเมื่อปีที่ผ่านมาปี 6ของปี
ของค่ะปี 63 64
64 ครับ ก็เลยรวมเป็น 5,540 บาท
1,540 บาทค่ะ
นะครับ แล้วอาจารย์ จะไปชำระ หรือยังครับเนี่ย
ยังเลยค่ะ
อาจารย์ไปชำระยังไงครับทุกปี
ปกติคุณครูไปจ่ายเองที่สหกรณ์ครูค่ะ
อ๋อครับประมาณ
เดือนมกราคุณครูจะไปจ่ายเดือนมกรา
ครับ อาจารย์ครับเหลืออีกประเด็นหนึ่งครับอาจารย์ ประเด็นสำคัญก็คืออาจารย์ทราบไหมครับว่าทางสมาคมมีการเรียกเก็บเงินสงเคราะห์ ล่วงหน้าไม่พอจ่าย ในปี 57 นะครับ 2557 ถึง 2561
ทราบค่ะ
ทราบจากไหนครับ
ทราบจากเอกสารที่ส่งมาให้นะคะแล้วก็คุณครูเลือกแนวทางในการ ชำระโดยการหักจากเงินปันผลค่ะ
หนังสือที่มาคือมาจาก
สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนนทบุรีค่ะ
อาจารย์มียอดต้องชำระเท่าไหร่ครับ
1,526 บาทค่ะ
อาจารย์บอกผมว่าอาจารย์จะให้หักจากปันผล
ใช่ค่ะ
ของการเป็นสมาชิกสหกรณ์ทรัพย์ครูนนทบุรีประจำปีนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคอาจารย์ได้ตอบจดหมายกลับไปแล้วนะครับ
ตอบไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคครับคือทางสหกรณ์เนี่ยครับในฐานะที่ผมเป็น เลขานุการ ของศูนย์ประสานงานนะครับสมาคมณหน่วยสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนนทบุรีเราทำจดหมายแจ้งสมาชิกโดยทั่วไปเลยทุกท่านเลยนะครับ ประมาณ 2,300 รายนะครับ
ค่ะ
ก็ตอบกลับมาแล้วประมาณ 60% ก็มีจำนวนซึ่งจะให้หักปันผลเนี่ยครับของอาจารย์ด้วยตอนนี้แยกไปแล้ว แล้วก็จะให้สหกรณ์หักให้กับสมาคมต่อไปครับตัวนั้น ครับสุดท้ายครับอาจารย์ ผมขอให้อาจารย์ให้ แสดงความคิดเห็นหรือว่าสิ่งที่อยากจะฝากไปยังเพื่อนสมาชิกของสมาคมเราครับ
นะคะการที่คุณครูมาสมัครสมาชิกนี้ก็มีความเชื่อมั่นในการบริหารงานของสมาคมครูไทยนะคะว่ามั่นคงนะคะก็อยากให้เพื่อนๆสมาชิกอะค่ะเข้ามาเป็นสมาชิกมากยิ่งขึ้นค่ะเพื่อความมั่นคงทางด้านการเงิน กับทายาทของเราด้วยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับท่านผอ.
ครับอาจารย์ครับวันนี้ผมอยากให้อาจารย์เนี่ยได้มาพูดคุยกับเพื่อนสมาชิกสมาคมสสอคของเรานะครับลำดับแรกขออนุญาตท่านอาจารย์แนะนำตัวนิดครับ
ครับผมขอบคุณท่านผอ. ผมนายมนัสขำปานครับ เลขสมาชิก 7801 ของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนนทบุรีครับผม แล้วก็เป็นสมาชิกของสมาคมครูไทยเมื่อปี 2555 ครับ
โอ้โหอาจารย์เป็นมาร่วม10 ปีเลยนะครับเนี่ย
ครับผม
ครับอาจารย์ครับอะไรเป็นมูลเหตุจูงใจที่ทำให้อาจารย์มาสมัครเป็นสมาชิกสมาคมของเราครับ
ครับ อันดับแรกเลยครับ บุตรหลานทายาทเรา มีทุนมีตัวเป็นต้นมีทุนในการค้ำประกันว่า เวลา ผู้ปกครองเราเสียชีวิตหรือญาติเราเสียชีวิตเนี่ยเรามีทุนอยู่แล้วสอง เป็นการจุนเจือสมาชิกของเรานะครับว่า ถึงเวลาเราต้องทำบุญเราก็ต้องเผื่อแผ่แล้วก็สามเพื่อเป็นการ
อืม
เป็นคุณทำค้ำประกันว่า ต่อไปเนี่ยเวลาเราจะกู้เงินเพราะคุณครูเราเนี่ยส่วนใหญ่ ก็คือเป็นหนี้เพราะนั้นเรามีทุนแล้วว่าหนี้ก้อนนี้เราสามารถจะกู้ได้เป็นหลักค้ำประกันครับผม
อืม อืมผมสรุปสาระสำคัญที่อาจารย์บอกผมนะครับคือหนึ่ง
ครับผม
อาจารย์ต้องการเป็นความมั่นคงเมื่ออาจารย์เป็นอะไรไปลูกหลานก็มีเงิน ที่เป็นต้นทุนในการดำเนินชีวิตต่อไป
ครับผม
สองอาจารย์ต้องการที่จะช่วยเหลือเพื่อนสมาชิกในสมาคมเมื่อเขาเสียชีวิต
ใช่ครับผม
และสุดท้ายคือเป็นหลักประกันเมื่ออาจารย์จะกู้เงินจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนนทบุรีของเรามันก็เป็นหลักประกันตัวหนึ่งให้กับผู้ค้ำเขาได้สบายใจ
ครับผม ใช่ครับผม
นะครับอาจารย์ครับอีกประเด็นหนึ่งครับ ท่านอาจารย์ครับท่านอาจารย์ทราบไหมครับว่าปีนี้ท่านอาจารย์ต้องชำระเงินค่าคงสภาพประจำปีพ.ศ. 2565 ให้แก่สมาคมจำนวนเท่าไหร่ครับ
ครับ เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 5,540 บาทถ้วนครับผม
ครับอาจารย์ครับในจำนวน 5,540 นะครับมันจะจำแนกเป็นเงินค่าสงเคราะห์ศพ
ครับ
ล่วงหน้าปี 2565 จำนวนเท่าไหร่ครับอาจารย์
4,800 บาทถ้วนครับผม
แล้วก็เป็นเงินค่าสงเคราะห์ล่วงหน้าไม่พอจ่ายในปี 64 จำนวน
จำนวนเงิน700 บาทถ้วนครับผม
สุดท้ายเป็นค่า บำรุงประจำปี
ใช่ครับ
อีก
เป็นเงิน40 บาทถ้วนครับ
ครับจึงรวมเป็น
5,540 บาทถ้วนครับ
ครับผมครับ อันนี้อาจารย์ทราบจาก
เอกสารที่สหกรณ์ครูนนทบุรีส่งถึงที่บ้านครับผม
ครับอาจารย์ครับอีกประเด็นหนึ่งครับ ประเด็นก็คือว่าสมาคมนะครับก็มีการแจ้งไปยังศูนย์ประสานงานของสมาคมทั่วประเทศเลยนะครับ
ครับผม
จำนวน120 กว่าศูนย์ ให้เรียกเก็บเงินสงเคราะห์ไม่พอจ่ายปีพ.ศ. 2557 ถึง 2561 นะครับ
ครับผม
เพื่อให้สมาชิกเนี่ยได้ชำระเงินที่เราคงรอเรียกเก็บอยู่อาจารย์ได้รับทราบเรื่องนี้ไหมครับ
ได้รับทราบจาก เอกสารสหกรณ์ครูออมทรัพย์นนทบุรีครับผม
อาจารย์จะต้องชำระเท่าไหร่ครับ
เป็นเงิน 1,526 บาทครับผม
อาจารย์ได้ไปชำระยังครับ
ผมไปชำระโดยการเป็นเงินจากเงินปันผลสหกรณ์ครูครับผม
อ๋ออาจารย์แจ้งตอบกลับไปว่าขอให้ชำหักจากเงินปันผลสหกรณ์
ใช่ครับผมใช่ครับผม
ครับคืออย่างนี้ครับว่าทางสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเนี่ยได้มีจดหมายถึงสมาชิกประมาณ 2,300 รายนะครับ
ครับผม
ให้ชำระเงินเจ้าสงเคราะห์ศพไม่พอจ่ายตั้งแต่ปี 57 ถึง 61 เนี่ย โดยไม่มีที่การคือ 1 ชำระงวดเดียว
ครับ
อันที่ 2 แบ่งชำระ 3 งวด
ใช่ครับ
อันที่ 3 หักปันผลนะครับ
ครับครับผม
และสุดท้ายอื่นๆแล้วแต่สมาชิกประสงค์
ใช่ครับผม
นะครับตัวนี้ครับสุดท้ายครับอาจารย์ครับ ผมอยากให้อาจารย์ได้แสดงความคิดเห็นข้อคิด หรืออยากจะฝากอะไรไปถึงสมาชิกของสมาคมครับ
ครับท่านผอ.คือ ท่านสมาชิกทุกท่านนะครับผมอยากจะชวนเชิญท่านมาเป็นสมาชิกครูไทยนะครับง่ายๆคือครูไทยเพราะหนึ่งเราได้ทำบุญนะครับ เป็นการสงเคราะห์แก่เพื่อนสมาชิกสอง เป็นหลักค้ำประกันนะว่าในการ เป็นสมาชิกเนี่ย เรามีทุนในที่จะทำการกู้ได้แล้วก็สามคือทายาทเรา ไม่ต้องลำบาก นะครับในการที่เราจะเสียชีวิตไป เขาสามารถจะนำเงินก้อนนี้มาใช้ในการทำ ฌาปนกิจของเราได้ครับผม
ครับครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับหวังว่ามวลสมาชิกของสมาคมจะรับประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสวัสดีครับ